Play Store ช่วง Play Store Update
Play Store อัปเดตนะครับกลับเข้ามาช่วงนี้เดี๋ยวอัปเดตข่าวสารของอาน้องๆศิลปินในกามิกาเซ่บ้างดีกว่าก่อนที่จะไปอัปเดตเอเชียนะครับ
ครับผม ครับ ถูกต้อง
เรามาอัปเดตที่เราบอกไปว่าตอนนี้นะครับหนุ่มคนหนึ่งที่เขาสุดชิคแล้วก็ cool มากๆ
ครับ อืม
เวลาที่ถ่ายภาพออกมาเนี่ยคนกดไลค์กดแชร์กันสนั่นเลย
ครับ ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาเผยนะครับ trick วิธีการทำรูปยังไงเนี่ยให้รูปดูดีทำให้แฟนๆเข้ามากดไลค์กัน
ครับ
ของหนุ่มมาก่อนกามิกาเซ่
ครับ
โดยที่เขาบอกว่าวิธีการถ่ายภาพของมาก่อนนะครับ นอกจากจะภาพดูแบบมีศิลปะแล้ว
อ่า
เขายังมีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการช่วยตกแต่งภาพให้ดูแบบล้ำสมัย
ในการช่วย ครับ
ให้ดูแบบไม่เหมือนใครเพราะบางทีการถ่ายภาพเนี่ยอัพบ่อยๆ
อ่า ครับ
อาจแฟนๆอาจจะเบื่อได้ ฉะนั้นต้องหาแอปพลิเคชันแปลกใหม่มาช่วยในการแต่งภาพครับ ไปดูที่แอปพลิเคชันแรกเลยครับตูนครับ
ครับ อันแรกครับผมกับ วี เอส โอ Cam นะครับผม
ครับ
อยากจะบอกว่าแอปนี้เนี่ย
อืม
เคยเห็นว่าเอ่อผมเคยไปอ่านดูนะครับผมพิมพ์ฐานเนี่ยน่าน่าจะใช้เหมือนกันที่แบบว่ายอด follow เยอะที่สุดนะครับผม
อ๋อ น้องพิมถาที่เป็นเน็ตไอดอลใช่ไหม
ใช่น่าใช่เหมือนกันเพราะว่าแอปนี้เป็นแอปที่พูดได้เลยว่าการแต่งสีนะครับผมหรือการแบบว่าเติมสีหรือฟิลเตอร์อะไรเงี้ยแอปนี้จะค่อนข้างใช้ง่ายแล้วค่อนข้างจะทำให้ภาพนี้สวยเนียนด้วยนะครับผมลองดู
อืม ครับ อ๋อนี่ไงก็ดูภาพที่น้องมาก่อนแต่งนะครับ ก็ดูดูแปลกแล้วก็ดูมีลูกเล่นนะน้องๆมันเหมือนแบบไม่ใช่แบบถ่ายปุ๊บก็ลงปั๊บหรือแต่งแค่เฉพาะเฉดสีนะครับ
ครับ อ่า ถูกต้อง
แต่สามารถแต่งภาพให้มันดูล้ำสมัยให้ดูแบบเทรนด์หรือว่าแต่งให้ดูแบบเหมือนเป็นหน้าปกนิตยสารยังได้เลย
ถูกต้อง อ่าคือรูปของมาก่อนเนี่ยจะเป็นแบบค่อนข้างแบบว่าดูดีแล้วก็แนวแต่ตัวจริงมาก่อนนี่บอกเลยครับผม
ครับ แนวยิ่งกว่า
ดูดีครับดูดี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 
ดูดีดูดีนะอ่ะไปดูอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่น้องมาก่อนเขาใช้บ่อยๆกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับแฟนคลับของไปมาก่อนนะครับ อีกหนึ่งแอปนั่นก็คือ Snapseed นะครับเขาบอกว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ Snapseed เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแอปที่น้องมาก่อนเขาใช้บ่อยมาก เพราะเรียกว่ามันเป็นการรวบรวมฟังก์ชันต่างๆ ในการแต่งภาพไว้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
crop ภาพ
อ่ะ
การ cut ตัดภาพ การ paste รูป หรือว่าจะเป็นการ
copy
Copy นะครับ แอปพลิเคชันนี้สามารถทำได้แบบง่ายๆและก็ที่สำคัญใช้ได้แบบไม่ซับซ้อนด้วยนะครับยังยังมีเอฟเฟกต์สีต่างๆ
ครับ
ให้เราได้เติมแต่งสีสันลงไปอย่างง่ายดายด้วย ฉะนั้นคนที่รักการแต่งภาพ ชอบการ crop ภาพ cut ภาพอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะ Copy นะครับ แอปพลิเคชันนี้ใช้สะดวกสบายมากเลยครับ
อ๋อ
Snapseed
เดี๋ยวต้องไปหาโหลดกันบ้างละไลค์จะได้ขึ้นขึ้นเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยไลค์ยอดไลค์ตกตกจังเลย
เออ อ่ายอดไลค์บางทีบางทีเขาอาจจะเบื่อไงถ้าตูนแบบเปลี่ยนแบบแต่งภาพแบบใหม่
ครับ แบบใหม่
เอาแบบถ่ายรูปใหม่ ไม่ต้องถ่ายหัวตัวเองแล้วนะ เอาไปถ่ายหัวคนอื่นบ้าง หรือถ่ายส่วนอื่นของอวัยวะในร่างกายของเราบ้าง
ครับ เช่น
เช่นขา
แล้วก็หัวหัวเข่า
ใบหูอย่างเดียว หรือว่าถ่ายเฉพาะครึ่งหน้า
ไบโอ
เพราะปกติคุณจะชอบถ่ายแบบหน้าตรงใช่ไหม
อ่ะ หน้าตรง
ลองถ่ายหันหลังอย่างเงี้ยแล้วถ่ายปึ๊กเอาผมด้านหลังเลย
ปุ๊บ ถ้าไลค์เยอะปุ๊บ
มาเลยอ่ะ
จะไม่เห็นหน้าผมในไอจีแล้วครับผมจะเห็นแต่ข้างหลังไม่ใช่ แม่ก็ต้องเห็นหน้าอาจจะเปลี่ยนฟิลเตอร์อาจจะครึ่งตัว medium shot อะไรก็ว่าไปมาดูอีกแอปหนึ่งครับผมกับ
เออ ครับ แอปต่อไปครับ
กับ Fuse นะครับผมแอปนี้นี่บอกเลยว่าจะทำให้ภาพเนี่ยซ้อนกันดูเป็นสามมิติ แล้วก็พูดง่ายๆครับผมอย่างสมมุติว่าแอปเนี่ยก็จะมีแค่แต่งฟิลเตอร์แค่แต่งในภาพดูเนียนดูขาวดูใสนะครับแต่แอปนี้จะทำให้ภาพคุณดูแนวดูเท่อย่างมาก่อนเขาบอกว่าไลค์เจ็ดพันแน่นอนยังดูครับผม
อืม อ๋อนะก็ดูแปลกดี
ภาพจะซ้อนๆกันอย่างนี้ฮะ
ดูแบบดูเออดูมันซ้อนๆกันออกมาเหมือนเป็นเงาเงานะ
เป็นภาพสามมิติอันบนซ้ายนะฮะอ่า
อ่า นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่มาก่อนใช้นะครับ ไปดูแอปนี้ผมว่าน่าสนใจ เพราะเป็นแอปพลิเคชันที่พี่โด่งบอกเลยครับ มันสามารถเอาภาพนิ่งเนี่ยเข้ามารวม mix กับภาพเคลื่อนไหวแบบภาพวิดีโอที่เราถ่ายได้
อ่าเป็นแบบว่าแบ่งเฟรมกัน
นั่นก็คือ แอปพลิเคชันแบบ Photo Grid นะครับสุดเอ่อเป็นการแต่งภาพเติมสีแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่โด่งบอกครับ
ครับ
สามารถเอาหลาย ๆ รูปภาพนะครับน้องๆครับ สามารถเอาทั้งรูปภาพภาพนิ่ง หรือวิดีโอเนี่ยมารวมอยู่ในเฟรมเดียวกันได้นะครับ เรียกว่าสามารถจิ้มใช้งานได้แบบง่าย
ครับ
ๆ เลยบางที มุมซ้ายอาจจะเป็นภาพนิ่ง มุมขวาใส่ภาพเคลื่อนไหวของเราเข้าไป
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นภาพที่เราร้องเพลงอยู่ก็ได้
ครับ
นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่น่าใช้มากใครที่อยากจะลองดูก็ลอง search คำว่า Photo Grid ลองดูนะครับ
ครับผมแต่ถ้าให้แนวเนี่ยผมเสริมเสริมความคิดไปนิดนึงในความคิดผมเองนะสมมติว่ารูปบนซ้ายเนี่ยเราเป็นรูปใช่ไหม
อืม ครับ
บนขวาเป็นรูปล่างซ้ายเป็นรูปอันนี้เป็นวิดีโออาจจะพูดกับแฟนคลับหรือว่าน้องๆว่าเฮ้ยรูปบนซ้ายเป็นไงบ้างอ่ะคอมเมนต์ดีๆนะหรือแบบว่าเราอาจจะไม่ต้องแคปชั่นก็ได้ใช้การพูดเอาก็ได้ครับผมว่าเฮ้ยรูปนี้รูปนี้คิดว่าไงใช้เสียงได้ครับ
เออ ว่า เอ อ ครับผม ใช้เสียงได้นะก็สามารถดูกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดลงใน Instagram ก็อย่าลืมนะครับ ต้องตัดต่อให้ได้เกินไม่เกิน สิบห้า วิ ต้องให้ไม่เกินสิบห้า
ครับ
วิใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เพราะว่าถ้าเกิด สิบห้า วิมันก็จะตัดไปแล้ว มันจะลงได้แบบแค่สั้นๆ
ถูกต้อง
เท่านั้นนะครับก็ลองดูครับกับ
ใช่ครับผม
สี่ แอปที่น้องมาก่อนนะครับ เขามาอัปเดต แล้วก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มาก่อนใช้บ่อยมากๆนะครับใครที่อยากจะแต่งภาพ
อืม ครับผม
ใครที่อยากจะได้ยอดไลค์ใน ไอ จี หรือ Instagram เยอะๆ เนี่ย ก็ลองลองใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับ
ครับ
Create Design ออกมาเป็นสไตล์เราได้ อาจจะเป็นวิดีโอ อาจจะเป็นภาพนิ่ง
อืม
หรืออาจจะเป็นแสงและเงาช่วยเติมแต่งให้ภาพเราดูมีความโดดเด่นมากขึ้น
ครับผมนี่ก็เป็น trick ดีๆนะครับผมจากน้องมาก่อนกับมิกาเซ่นะครับผมสักใครนะครับอยากจะเห็นของจริงก็ไปตาม
ครับ
follow กันได้กับ เอ็ม จี underscore underscore เค
อืม
ซี ครับผม
เอาละครับและหนึ่งเพลงนี้นะครับเดี๋ยวจัดให้ก่อนเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงใหม่ของเหล่าบรรดากามิกาเซ่บ้างดีกว่าที่เขาบอกว่าสามารถฟังได้เฉพาะใน
ถูกต้องเหล่า boyfriend
Line Music เท่านั้น แล้วก็ตอนนี้ครับหนึ่งเพลงที่น้องขอเข้ามาเยอะมาก
ใช่ครับ
ชอบบอกพี่โด่งส่งมาบอกใน ไอ จี พี่โด่งนะ พี่โด่งครับอย่าเปิดเพลงนี้ช่วงสี่โมงดิหนูกลับมาไม่ทันดูตอนนี้ก็น่าจะสักเกือบจะห้าโมงแล้ว
อ่ะ อ่ะ ครับ
จัดให้เลยก็แล้วกันนะ ไม่เปิดสี่โมงมาเปิดห้าโมงกับเพลงขอใช้คำว่ารักของน้องเติร์ดกับมิกาเซ่ครับไปฟังก่อนเลย
อ่าแล้ววันมาม่านะครับไปก่อนเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว
สวัสดีครับ
Play Store พวกเราไปมาก่อนนะ
พบกับ อย่า
และไงครับ วันนี้ เรามีอะไรฮะ
จะมีมีเพลง
เฮ้ย เพลงอะไรอ่ะ
วันนี้ขอเป็นดีเจสักวันหนึ่งนะครับ
ครับผม
เราจะเปิดเพลงเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรฮะ
บอกได้เลยว่าเพลงเนี่ย ดัง
ดังด้วย
นักร้องนี่หล่อ
อือหือ
แต่ว่าผมเท่าที่ผมรู้นะ
ครับ
ไอ้ชุดน้ำเงินน่ะจะหล่อชุดแดง
อ้าวเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยบ้าไม่นะ
มันหล่อมากเลย
จริงเหรอ
หล่อมาก
อืมแต่สาวแต่สาวกรี๊ดสีแดงนะ
หล่อหิ้งกล้วยเลย โอ้ยคิดไปเองหรือเปล่า
เฮ้ยมางั้นเดี๋ยวเราให้ผู้ชมไปดูดีกว่า
ใช่ครับผม
ว่าใครจะน่ากรี๊ดกว่ากัน
เอ้ยใบ้เขาหน่อยดิ
บายว่า
นางเอก เอ็ม วี เป็นหนึ่งใน วงเกิร์ลกรุ๊ปสามสาว
เหรอ
จริง
อืม
ขึ้นต้นด้วย for fun
ฟอฟัน
ก่อน for fun เป็นสระเอ
สระเอ
ข้างหลังมียอยักษ์
อืมแล้วมีการันด้วยไหมโอ้ย
มีการันด้วย อันนี้ไม่น่ารู้แล้วเห็นไหมมันเริ่มยากแล้วใช่ไหม
ยากยากอันนี้ยากอันนี้ยากนะฮะก็จะเป็นเพลงอะไรนั้นก็ต้องไปดูเลยครับผม
ครับผม
Now it's time for Fire and M G, baby. You ready? Let's do it! ไม่ใช่ของแข็งนะครับ โดนนานๆเลิกแข็งนะครับ ไม่ใช่ไม่สนนะครับก็ใจจริงๆ กลัวหมามาคาบ หัวใจกำลังอ่อนไหวมันมีบางสิ่งเคลื่อนไหวแต่ที่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเราต่างกันเกินไป
เธอนั้นเป็นที่หนึ่งที่ไหนก็ให้ที่หนึ่งเธอนั้นเหมือนท้องฟ้ากว้างฉันแค่หางอึ่งถึงฉันน่ะแค่ที่โหลแต่รักฉันมันก็โผล่บางครั้งแทบทนไม่ไหวแทบทะลักแทบจะล้นออกมาและโท
ในวันมามาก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 ก็ซึมมากหน่อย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 
ให้ตายเหอะรู้ป่ะ
รู้ป่ะ
รู้เหอะ
รู้เหอะ
รักซะจนตาลาย
จะวันมามาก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 ยิ่งคิดถึงใหญ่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 เอาไว้ละรู้หน่อย
รู้หน่อย
รู้เหอะ
รู้เหอะ
ใครกำลังวุ่นวาย
รู้บ้างไหมว่าเพราะเธอ
Let's do it.
กลัวใครไม่เห็นนะครับความในใจจะไหลเลยครับหัวใจแบบบางนะครับเลยซึมซับได้ตามสภาพหัวใจกำลังอ่อนไหวมันมีบางสิ่งเคลื่อนไหวแต่ที่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเราต่างกันเกินไป
เธอนั้นเป็นที่หนึ่งสื่อไหนก็ให้ที่หนึ่งเธอนั้นเหมือนท้องฟ้ากว้างฉันแค่หางอึ่งถึงฉันน่ะแค่ที่โหลแต่รักฉันมันก็โผล่บางครั้งแทบทนไม่ไหวแทบทะลักแทบจะล้นออกมาแล้วโทษ วันมามาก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 ก็ซึมมากหน่อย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 
ให้ตายเหอะรู้ป่ะ
รู้ป่ะ
รู้เหอะ
รู้เหอะ
รักซะจนตาลาย
จะวันมามาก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 ยิ่งคิดถึงใหญ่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 เอาไว้ละรู้หน่อย
รู้หน่อย
รู้เหอะ
รู้เหอะ
ใครกำลังวุ่นวาย
รู้บ้างไหมว่าเพราะเธอ
Bang bang เธอแรงแรงรู้สึกอึดอัดเหมือนกับโดนแทงเธอใช้แอนไบรมาพร้อมกับแสงแต่งตัวเก๋ไก๋เธอเป็นใส่ของแพง Easy come เธอไม่ easy go สไตล์ผู้เก่าแต่ว่า oh but go Everything that I want to show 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 Let's do it. ในวันมามาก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 ก็ซึมมากหน่อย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 
ให้ตายเหอะรู้ป่ะ
รู้ป่ะ
รู้เหอะ
รู้เหอะ
รักซะจนตาลาย
จะวันมามาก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 ยิ่งคิดถึงใหญ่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 เอาไว้ละรู้หน่อย
รู้หน่อย
รู้เหอะ
รู้เหอะ
ใครกำลังวุ่นวาย
รู้บ้างไหมว่าเพราะเธอ
You know who it is. It's five M G, baby. ในวันมามาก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 ก็ซึมมากหน่อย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 
ให้ตายเหอะรู้ป่ะ
รู้ป่ะ
รู้เหอะ
รู้เหอะ
รักซะจนตา
อ่ะครับวันมามากสนุกสนานกันไปครับ
โอ้โห
ก่อนที่จะไปฟังขอใช้คำว่ารักเดี๋ยวกลับมาอัปเดตเรื่องราว love ผ่านไลน์ก่อน
ครับ
love ออนไลน์โดยที่จะเป็นข้อความนะครับน้องๆครับข้อความบอกรักที่หนุ่มๆกับมิกเซ่เนี่ยเขาจะแชทหรือว่าส่งข้อความผ่านไลน์มีข้อความหลายข้อความเลยที่ผมชอบเหมือนกันนะ
อ่า <coughs> ครับ
บางคำก็โดนใจบางคำก็แบบโอ้โหเสี่ยวได้โลกเอ
อืม เสี่ยวได้โล่เลยฮะ
อมีทั้งแบบโดนใจมีทั้งน่ารักแบบหน้าหยิกรวมไปถึงแบบข้อความเสียวๆที่หลาย ๆ คนอาจจะเอาไปใช้ได้
จริงๆลองเอาไปใช้ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างใครเนี่ยเล่นไลน์อยู่ก็สามารถส่งเพลงได้
อืม ครับ ส่งข้อความ
อย่างไลน์ Music นะครับผมยังส่งเพลงแอบรักของน้องเติร์ดน้องมานะครับที่สามารถฟังได้แค่
อืม
ไลน์ Music เท่านั้นเดี๋ยวก็ยังมีอีกสี่สองอีกสองกลุ่ม
ครับ
อีกสองกลุ่มนะครับผมกับสองแนวเพลงนะครับที่พูดว่าอาจจะแอบรักอาจจะผิดหวังแล้วก็สมหวังเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ
ถูกต้องก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวพี่หลงย้ำนิดนึงนะครับ เพลงใหม่ของกามิกิเซ่ที่เขาเป็นโปรเจกต์พิเศษนี้ สามารถฟังทางเอ่อสามารถฟัง ผ่านทาง
ผ่าน
ไลน์ Music เท่านั้นนะครับคือตอนนี้ใครที่อยากจะฟังต้องรีบไปดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ
ครับผม
ไลน์ Music ไว้เลย แล้วก็ สาม เพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสามารถฟังผ่านทาง ไลน์ Music อย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
ไปดูข้อความดีกว่าดูข้อความแรกก่อนเลยว่าจะโดนใจขนาดไหนข้อความของหนุ่มคนนี้ครับน้องไปอืม
อ่า มาเปิดที่ผมเลย ไป น้องไปนะครับผมกับนี่เลยครับผมคิตตี้อาจจะเป็นแมว แต่คิดถึงอีกแล้วอาจจะเป็นเธอนะครับเขาบอกงี้
ว้ายนี่ไง เสี่ยวโดนใจไหมล่ะ
มากๆเลยไปไม่น่าคิดอะไรอย่างนี้ได้จริงๆนะ
มาก
เด็กแนวของผม
นะยังมีของน้องมาก่อนนะครับน้องมาก่อนบอกว่าอยากจะเป็นไข่ให้เธอเจียวเพราะว่าคนที่ถูกเจียวจะได้เป็นคนเดียวอ่ะที่ถูกใจ
วันนี้เด็ด
โอ
อ้ยากจะเป็นเจียวอยากจะเป็นไข่ให้เธอเจียวโอ้โห
ครับ จะได้เป็นคนเดียวอ่ะที่ถูกใจนี
โอ้ยสุดยอดสุด่ยอด
จากน้องหนุ่มมาก่อนนะครับไปดูน้องกรีนบ้างดีกว่าของน้องกรีนเขาบอกว่ารักเธอเหมือนสนามรบเลยอ่ะเอ้าทำไมอ่ะครับก็รบแรกพักอะครับมันเป็นรักแรกพบอื
โอ้พี่โดนนี่เล่นเองตบเองนะฮะ
ม ใช่ไงก็ผมรู้ว่าคุณคงไม่เล่นกับผมอ่ะเอ
<laughs>
อ
โอเคมาต่อไปของน้องปลื้มนะครับผม
ครับผม
จะบอกรักเธอในนี้ก็ตรงไป
ตรงไปที่ไหนครับ
ตรงไปครับผมช่วยเดินช่วยเดินไปนะฮะหน้ากระจกได้ไหมผมรักคนในนั้นจัง
ครับ เอ้าเดินไปทำไมอ่ะ อ๋อให้ผมชงก่อนแล้วคุณก็ตบสิแหม
โทษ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 พี่ไม่พี่ผม
นี่ผมจะเล่นด้วยก็ไม่เข้าใจอีก
ผมไม่ได้อ่านมาก่อนพี่นี่อ่านครั้งแรกนี่อ่านครั้งแรก
อ๋อ นี่ดูนี่ผมก็พอจะตบให้คุณได้แล้วเดินไปที่หน้ากระจกอ่ะเดินไปทำไมอ่ะ
ครับ อ๋อเดินไปส่องกระจกเท่ๆพี่
อ่ะแล้วแล้วแต่ที่คุณสบายใจครับ
โอเค อ๋อเดินเดินไปบอกรักคนในกระจกอ่ะ
ครับผมไปดูคนต่อไปดีกว่านะครับผ่านไปน้องปลื้มน้องกรีนยังมีอีกหนึ่งหนุ่มที่ข้อความต่อไปขึ้นมาเลยครับเป็นหนุ่มคนต่อไปนะครับนั่นก็คือน้องปีเตอร์ปีเตอร์บอกว่าสวัสดีครับผมปกติผมไม่ใช่คนเจ้าชู้นะครับ
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าเกิดแฟนไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน
โอ้ยเจ้าชู้แล้วอย่างเงี้ย
โอ้โหมากด้วย
เจ้าชู้แล้วเจ้าชู้แล้วแล้วผมมาดูอีกหนึ่งหนุ่มนะครับผมกับหนุ่มปอเช่ครับ
ครับผม อันนี้ผมชอบ
อ่ะฝนตกยังมีวันหยุด
เออ
แต่รักเธอสุดๆไม่รู้จะหยุดยังไงอะครับ
เนี่ยข้อความนี้พี่โด่งเอาไปใช้เรียบร้อยแล้ว
อ่า จริงเหรอพี่
เมื่อกี้เป็นรูปคู่ของเราไงที่ถ่ายภาพในโพสต์ลงใน
ครับ
Instagram ของ You Channel
ถูกต้องครับ
ผมใช้ข้อความนี้เลยนะฝนตกอ่ะยังมีวันหยุดแต่รักเธอสุดๆอ่ะอโด่งตูนก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อุ้ย อ่ะโต อ่ะดงอ่ะเฮ้ยเขินเลยน้องๆเนี่ย
นะนี่ข้อความนี้ผมโพสต์ลงไปใน ไอ จี พี่โด่งแล้วสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับไปดูของน้องเติร์ดบ้างดีกว่าน้องเติร์ดเขาบอกว่าส่งผ่านไลน์นะครับแล้วบอกว่าน้ำแข็งใสหวานเย็น
ครับ
แต่ที่เธอเป็นน่ะคือหวานใจ
โอ้ย
โอ้ย
หวานไปอีกน้องเติร์ด
หุยน่ารักจริงๆเลย
มาถึง น้องเติร์ดเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ต้องมาน้องมาร์คต่อเลยครับผมกับนี่ครับถ้ามีตัวอักษร
ครับ ครับผม
A ถึง Z นะครับคุณจะเลือกอะไร
อืม เอ่อผมเลือกผมเลือกตัวดีครับ
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่เด็ดครับดูน้องมาร์คนะครับผมแต่มาร์คเลือก
เออ
U นะครับอ่า
โอ้ยจะได้เลือกคุณใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะอีกหนึ่งข้อความนะครับที่เขาส่งผ่านไลน์ของน้องพัทเคียรานบ้างดีกว่าผมพูดไม่เก่ง เห็นคุณแล้วพูดไม่ออกเลยอยากจะพิมพ์บอกว่า ชอบคุณนะอ๋อ้หนูคนนี้พูดไม่เก่งแต่เวลาไลน์นี่คือโดนใจทุกเม็ดอะ
ชอบคุณนะโอ แต่ถ้าน้องพาร์ทเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ครับผม
ครับ
อีนี่แต่พูดไม่เก่งนะเห็นคนพูดเราพูดไม่ออกโอ้โหเลยอยากจะพิมพ์บอกชอบคุณนะ
เออ โอ้ยมาเป็นมาเป็นสำเนียงของคนสุพรรณเลยไอ้มา
สำเนียงสำสำเนียงสำเนียงของน้องพาร์ทเคียราน
สำเนียงแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดูแบบเป็นทองแดงนิดๆนะคือพูดไม่เก่งอ่ะแต่ถ้าเกิดได้พิมพ์ก็อยากจะบอกว่าพวกเราอ่ะชอบแฟนๆที่ดูรายการอยู่นะ
ถูกต้อง นิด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  ชอบคุณนะ ถูกต้อง
นี่คือข้อความที่ส่งผ่านไลน์ส่งผ่านไลน์นะครับใครที่อยากจะเอาข้อความแบบนี้ลองไปใช้ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดมีข้อความโดนใจแบบนี้นะเสี่ยวแบบจีบหญิงได้นะช่วยกรุณาครับส่งมาบอกพี่โด่งได้เลยครับที่ด้านล่างนี้นะครับขอเพลงธรรมะอยู่ไม่ไกลครับผม
จ้า ครับ ครับ อื ม
<laughs> อย่างเงี้ยขอเพลงมาได้ด้วย สี่เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอาข้อความโดนใจแบบนี้ส่งมาบอกกันหน่อยนะครับผม
สิงห์บุรี ครับผมอ่ะบอกเลย
อ่ะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับข้อความเหล่านี้เนี่ยพอส่งบอกแฟนๆเนี่ยแล้วแล้วอย่างที่บอกไประยะเวลาต่อจากนี้นะครับตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ย
ครับ ครับ
Line Music เนี่ยจะมีเพลงใหม่นะครับเป็นซิงเกิลพิเศษตลอดให้พวกเราได้ฟังกันซึ่งเป็นซิงเกิลโปรเจกต์พิเศษของเหล่าบรรดาหนุ่มๆกับมิกาเซ่นี่แหละครับ
ครับผมถูกต้องนะครับตลอดนะครับผมสามเดือนนะครับผมตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงกันยานะครับตอนนี้แอบรักของน้องเติร์ดนะครับผมสามารถฟังได้แล้วนะครับที่ Line Music รีบๆกดเข้าไปฟังกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่ากำลังจะขึ้นชาร์ตแล้วเพราะว่าเพลงเนี่ยฮอตมากแอบรัก
ครับ ถูกต้องนะครับแล้วเราเอ่อเราเราบรรดาศิลปินที่เขาจะมาปล่อยเพลงนะครับสามารถฟังเพลงของพวกเขาเนี่ยได้ทาง Line Music เท่านั้นนะครับฉะนั้นใครที่ยังไม่มี Line Music พี่โดมบอกนิดนึงนะครับไปดาวน์โหลดได้เลยเพราะตอนนี้ดาวน์โหลดฟรีกันด้วยนะครับแล้วก็สามารถใช้บริการฟรีได้ถึง
ครับ
สามสิบ วันด้วยกันหลังจากนั้นก็เพียงตกวัน <coughs> วันละสองบาทเท่านั้นเอง้
โอ เดือนตกเดือนทั้งเดือนอ่ะหกสิบบาท
หกสิบบาทใช่
ถูกมากนะครับผมเวลาซื้อลูกอมซื้อลูกอมเนี่ยเกินไปแล้วสองบาทน่ะอันนี้สองบาทฟังเพลงได้ทั้งวันทั้งคืนเที่ยงวันเอ้ยตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ เพลง
แต่เที่ยงคืนยันเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งอ่ะ
คือพูดง่ายๆว่าทั้งของค่าย อาร์ เอส กับมิกาเซ่รวมไปถึงค่ายเพลงอื่นๆก็สามารถฟังได้หมดเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับแต่ว่าตอนนี้ครับ
ครับ อ่าใช่ครับ
เอ็ม วี มาแล้วด้วยครับกับเพลงขอใช้คำว่ารักที่เมื่อกี้เราพูดติดค้างไว้ที่จะส่งให้น้องๆดูผมเชื่อว่าคงกลับถึงบ้านกันแล้วและหลายคนคงอยากจะเห็นหน้าน้องเติร์ดแล้วครับหนุ่ม
อืม ครับ
cute boy คนนี้รออยู่แล้วกับขอใช้คำว่ารักจากน้องเติร์ดครับ
สวัสดีครับเติร์ดกามิกาเซ่